สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราถ่ายไม่ทันนะคะ มีคนชื่อว่าอลิสนะคะ เขาแอดมานะคะ เขาก็บอกว่ามาทำเทน ความจริงก็เปิดได้นะคะ เพราะว่าพี่มีรูปอนิเมะเยอะมาก เขาบอกสวัสดีค่ะมาทำเทนค่ะ เราก็ตอบว่าค่ะ รับไหมคะ เขาถามแบบนี้ เราก็บอกว่ารับค่ะ สามชุดค่ะ รับค่ะสามชุดค่ะ คือเขาหมายถึงทำใช่ไหม โอเค โอเค เราก็บอกค่ะ วิดังตบเลย ก็เป็นอันนี้คือชุดแรกนะคะ ชุดที่สอง สามรูปนะคะ เรียกว่าสามชุด เพราะว่าพี่ไม่ใช่ไม่ค่อยอยากเรียก ไม่ค่อยอยากให้พิมพ์คำว่ารูปเท่าไหร่ นะคะ เราก็มาพิมพ์ต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็โอเคค่ะ จบแล้วนะคะคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะ1 นาที ครึ่งนะคะ มารอถึง1 นาทีครึ่ง